ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ หลายท่านที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน และมีความกังวลเกี่ยวกับการรักษาและอาการของโรค อยากทราบว่าจะรักษาและดูแลตัวเองอย่างไรให้เป็นปกติ อยากให้คุณหมอช่วยให้คำแนะนำด้วยครับ โรคสะเก็ดเงินสาเหตุเกิดจากอะไร
โรคสะเก็ดเงินก็เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังที่มีสาเหตุจากทั้งปัจจัยทางด้านพันธุกรรมและปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การแกะ การเกา ความเครียด แล้วก็การดื่มสุรา มากระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดทีลิมโฟไซต์ทำงานมากขึ้น และหลั่งสารสื่อกลางไปที่เซลล์ผิวหนังในชั้นหนังกำพร้า ให้เจริญแบ่งตัวอย่างรวดเร็วผิดปกติค่ะ นอกจากนั้นโรคสะเก็ดเงินไม่ใช่โรคติดต่อและก็ไม่ได้เกิดจากความสกปรกนะคะ
โรคสะเก็ดเงินมีลักษณะเป็นอย่างไร
ผื่นสะเก็ดเงินมีลักษณะทางคลินิกได้หลากหลายรูปแบบ รูปแบบที่พบได้บ่อยที่สุดคือเป็นลักษณะผื่นแดงค่อนข้างใหญ่ มีสะเก็ดสีขาวหรือสะเก็ดสีเงินปกคลุมอยู่ จึงมีชื่อเรียกว่าโรคสะเก็ดเงิน ตำแหน่งที่พบได้บ่อยที่สุดคือศีรษะ ศอก เข่า และตำแหน่งที่มีการกระทบกระแทกได้ง่าย นอกจากนั้นยังอาจพบความผิดปกติของเล็บร่วมด้วย นั่นคือเล็บเป็นหลุม เล็บร่อนจากพื้นเล็บ เล็บหนา และมีจุดสีเหลืองน้ำตาลที่แผ่นเล็บค่ะ ส่วนชนิดที่พบได้รองลงมาคือสะเก็ดเงินชนิดรูปร่างหยดน้ำ จะเป็นผื่นแดงทรงกลมคล้ายหยดน้ำขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วตามร่างกายค่ะ
การวินิจฉัยและการรักษาเป็นอย่างไร
โดยทั่วไปแพทย์จะซักประวัติและซักถามถึงอาการเจ็บป่วยของบุคคลในครอบครัว ร่วมกับการตรวจร่างกายเพื่อช่วยในการวินิจฉัยค่ะ แต่ในรายที่ผื่นไม่ชัดเจน อาจจะต้องมีการส่งตรวจทางพยาธิวิทยาเพิ่มเติมเพื่อช่วยยืนยันการวินิจฉัยสำหรับการรักษาในรายที่มีความรุนแรงน้อยถึงปานกลาง จะใช้เพียงยาทาภายนอก แต่ในรายที่มีอาการปานกลางถึงรุนแรงมาก จะใช้ยารับประทาน ยาฉีด หรือการฉายแสงอาทิตย์เทียมเพื่อช่วยในการรักษา ในผู้ป่วยบางรายอาจจะต้องใช้การรักษาหลายวิธีควบคู่กันไป ในปัจจุบันสะเก็ดเงินยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่เราสามารถรักษาให้โรคสงบลงและไม่กำเริบได้ค่ะ
ในผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินควรปฏิบัติตัวไม่ให้มีอาการกำเริบได้อย่างไร ช่วงรักสุขภาพมีคำแนะนำครับ
ผู้ป่วยสะเก็ดเงินควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงความเครียด ไม่ดื่มสุราหรือว่าสูบบุหรี่นะคะ นอกจากนั้นควรเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสม ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ และปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน